สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องหนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องก็จะมาเล่ามาพูดกับ เอฟ ซี คือเก่านะครับ คือผมสงสัยนะครับ สงสัยมาโดยตลอดแล้วก็ ผมก็อยากจะถาม เอฟ ซี นะครับ อยากจะถามคนที่เข้ามาดูคลิปผมนี่แหละนะครับ หรือว่าอยากจะถามความคิดเห็นต่างๆนะครับ ว่ามันจริงเหมือนผมไหมนะครับ เอฟ ซี นี่คิดคือผมบ่นะครับ คนเขามาเบิ่งนี่คิดคือผมบ่นะครับ คือเราสังเกตดูนะครับว่าในหมู่บ้านเรานะครับ มีการเจ็บป่วย นะครับ มีผู้นั้นเจ็บผู้นี้ป่วยนะครับ ก็จะวิ่งไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ หมอก็จะตรวจ ทำการรักษานะครับ ก็ ตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ตรวจนั่นตรวจนี่ก็ตามวิธีการปฐมพยาบาลหรือการรักษาของหมอที่ได้เพิ่นได้ร่ำได้เรียนมานะพี่น้องนะครับ บางคนก็เป็นโรคนั่นโรคนี่ก็แล้วแต่สิวิจัยมา ทีนี้นะครับหมอก็จะรักษานะครับ ก็ตามอาการตามวิธีที่หมอ ทำนะครับ ตามหลักการ นะครับ เมื่อหายแล้วนะครับ เมื่อหายแล้วนี่นะครับ พวกที่ถูกรักษาแล้วนี่ ส่วนมากนี่ จะวิ่งไปวัดพี่น้อง <laughs> หลายๆคนจะวิ่งไปวัดนะครับ แล้วก็จะ ขอบคุณหลวงพ่อ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ซอยรักษาที่ซอยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทำไมนะครับ ไม่มีใครคิดเลยว่านะครับ สิ่งที่จะต้องขอบคุณนี่น่าจะเป็นหมอนะครับ น่าจะเป็นทีมพยาบาล ที่ตรวจรักษาดูแลเรานะครับทำให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ถ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า อ่า พระต่างๆที่เพิ่นรักษาโรคเราได้นะครับ ผมว่านะครับ เราไม่ต้องไปเรียนหมอกันหรอกนะครับ ไม่ต้องส่งเด็กๆไปเรียนหมอ ไม่ต้องให้ลูกไปเรียนคณะแพทย์ นะครับ ไม่ต้องส่งเสริมการเรียนอะไรมากมายนะครับ ส่งเสริมการบวช หรือว่าส่งเสริมการ ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เพื่อรักษาคนไม่ดีกว่าเหรอนะครับ จริงๆแล้วนะครับ บางทีนี่บ้านเราก็คิดอีหยังที่ จะค่อนข้างแปลกๆนิดนึงเด้นะครับ ไม่ไม่ได้คิดตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าการรักษาพยาบาลนะครับ มันก็ต้องเป็นไปตามหมอนะครับ ถ้า ถ้าสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับเพิ่นรักษาเราได้นะครับ ผมว่านะครับเราคงไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ หรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็ต้องมาไหว้เหมือนเรานะครับ ต้องไปวัดเหมือนเราถึงจะหายนะครับ อันนี้เว้าอยู่นี่บ่แม่นว่าลบหลู่เด้พี่น้อง อันนี้คือผมพูดนี่ก็คือ พูดตามความจริงที่ที่เห็นอยู่นะครับ อ่าตามความจริงแหละครับ ถ้าใครคิดว่า ไปไหว้แล้วรักษาให้หายได้นี่นะครับ บ้านเรานี่คงจะไม่มีคนตายนะครับ คงจะไม่มีคนตายหรอกนะครับ คงจะไปไหว้กันหมดนะครับ แล้วก็จะหายกันหมดทุกคนนะครับ และต่างประเทศนะครับ มหาอำนาจต่างๆ ที่เขาคิดค้นวิทยาการการแพทย์นะครับ ก็ต้องวิ่งมาไหว้เหมือนเรานะครับ เพื่อจะหายนะครับ อันนี้ก็เล่าฟังสนอกนะครับ เห็นได้หลายคนนะครับ เออไปหาหมอนี่รักษาแล้วแล้วก็นึกว่ามันสิขอบคุณหมอนะครับ แต่ไปไหว้นะครับ เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บจั่งซี้ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าบ่ถูกปานใดพี่น้องไม่ถูกนะครับอ่าก็คิดตามหลักความจริงเนาะครับเราบ่สบายเราก็ต้องไปหาหมอเราอั่นให้หมอรักษาแล้ว คนที่รักษาเราคือหมอครับอ่าแม่นบ่ล่ะนะครับ เอ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ